หา ป้าใหญ่นะครับ คุณป้ารัตดา นะครับ ที่บ้านนะครับ ผมมาทีไรที่นี่ก็ ชอบ เพราะว่ามีพัฒนาการในด้านการเกษตรเนี่ย พอสมควรครับ รอบนี้ <laughs> มาเจอถั่วฝักยาวนะครับ ซึ่งต้นที่คุณป้าเขาปลูกเนี่ยคือถั่วฝักยาวนะครับ ทีนี้ถั่วฝักยาวเนี่ยนะครับ เราจะปลูกเป็นต้นอย่างเงี้ยมันไม่ได้ลักษณะเดียวกับพวกถั่วพลู หรือว่าพวกถั่วพลูหรือว่าพวก ไม้เลื้อยนะพวกไม้เลื้อยเนี่ย เราจะต้องทำค้างให้เขา นะฮะ ซึ่งการทำค้างเนี่ยนะครับมันมีหลายอย่างนะเราจะทำเป็น ค้างโดยการใช้พื้นที่แล้วก็ทำเป็นตะข่ายก็ได้ หรือว่าเราจะทำเป็นไม้ไผ่อย่างนี้ก็ได้ แต่ถ้าเป็นตะข่ายหรือถ้าเป็นพวกเชือกพวกนั้นเนี่ยมันก็อาจจะต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่ทีนี้พวกเนี้ยมันก็อาจจะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับเพราะนี้จะต้องตัดทิ้งอยู่แล้วเนี่ยมาจากต้นไม้ไผ่ทางด้านนี้นะครับ ทีนี้วิธีการทำนะวิธีการทำนะครับ เขาก็จะใช้ปล้องไม้ไผ่นะครับขนาดนี้ เนี่ยขนาดนี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ5นิ้วนะครับ5นิ้วนะ5นิ้วเนี่ยทำเป็นปล้องประมาณขนาดนี้นะครับแล้วปัก ลงไปในดิน นะครับ ระดับความยาวเนี่ยระดับทำจำนวนต้นเนี่ยให้ใกล้เคียงกับความยาวของไม้ไผ่ที่เป็น ตัวขึง นะตัวขึงนะหรือมากหรือน้อยกว่าได้แต่ว่าพยายามให้เรียงเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกัน นะครับ ของป้าเนี่ยก็ใช้3ต้นเนี่ยนะครับ1 2 3เนี่ยนะ เนี่ยฮะ เนี่ย3เพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องวัดพื้นที่ว่าพื้นที่ที่จากหัวปลายท้ายเนี่ยนะ จะไม่ใช่เราต้องวัดก่อนว่าพื้นที่จำนวนไม่ใช่ ระยะความยาวของเสาระยะความยาวของตัวคานตัวเนี้ยตัวคานตัวเนี้ยนะครับที่ตัวเนี้ยนะมาจนถึงท้ายเนี่ยนะระยะแค่ไหน นั้นเนี่ยเวลาเราจะใช้เนี่ยเราก็ต้อง กะคาดคะเนว่าระยะนี้แค่นี้เสร็จแล้วเราก็ต้องผูกตรงนี้ก่อนนะครับวิธีการผูกเราก็จะใช้ เชือกหรือว่าใช้สายไฟเนี่ยผูกรั้งตรงนี้เพื่อให้มันอยู่นะครับก็คือพยายามให้ทำหลักตรงนี้ให้มั่นคงก่อนนะครับ อย่างป้าตรงนี้เขาใช้3ต้นนะครับ1ต้นที่1นะครับอันนี้ใช้สายไฟนะครับเพื่อความมั่นคงนะอันนี้ไม่มีทางหลุดครับไม่มีทางหลุดเพราะเหนียวมาก นะครับแล้วก็ ไม่มีทางที่จะเปื่อยเพราะฝนตก เพราะว่าสายไฟไม่ละลายน้ำฝนฮะ <laughs> เนี่ยครับอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่ต้นที่1นะครับต้นที่2ต้นที่1เนี่ยอาจจะใหญ่นิดนึงต้นที่2อาจจะเล็กเพราะว่าเป็นเสากลางซึ่งเสากลางเนี่ยก็ จะไม่อาจจะไม่ต้องใช้น้ำหนักเนี่ยหรือว่าความใหญ่เนี่ยมาก นะครับแต่หัวเสากับท้ายเนี่ยหัวกับท้ายเนี่ย จะต้องรับน้ำหนักให้ได้แล้วก็พยายามทำให้หัวกับท้ายเนี่ยมีความมั่นคงก่อนนะฮะ เนี่ยนี่ก็เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะใช้ ปีกไม้ไม้ไผ่เนี่ยแหละครับปีกไม้ไผ่ก็คือแค่แบบนี้นะ แค่แบบนี้นะครับ เรียงนะ เรียงตามจำนวน อะไรจำนวนของต้นที่ปลูก สมมุติว่าเราปลูก5ต้นนะสมมุติว่าปลูก5ต้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องเรียงตามจำนวนของต้นเลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 27 28 29 30 31 33 34 35 36 37 38 39 40ต้นครับ41แถม นะฮะเพราะฉะนั้นด้านนี้40ต้นด้านนู้น40ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่อตัวเนี้ย80ต้นฮะท่านผู้ชมฮะ ถามว่า80ต้นเยอะไหมเยอะนะเยอะอยู่ฮะเยอะอยู่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเลื้อยขึ้นไปเนี่ยนะครับ ถั่วฝักยาวเนี่ยมันก็จะห้อยมาตรง เขาเลื้อยขึ้นไปแบบนี้นะครับพอเขาเลื้อยขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย แต่ตรงเนี้ยป้าเขาบอกว่าเดี๋ยวป้าเขาก็จะต้องมาผูกเพื่อให้มันเลื้อยขึ้นไปในลักษณะนี้ นะครับก็ต้องมาผูก เพื่อให้มันรู้หลัก นะฮะมันรู้หลักนะครับ ให้มันรู้ว่ามันจะไปทางด้านไหน นะครับถ้าเราไม่ทำให้มันรู้หลักเนี่ยมันไปไม่ได้แล้วนะมันเมื่อมันไปไม่ได้เนี่ยครับแตะแค่นี้เขาก็ไปได้แล้วเนี่ยนะครับ ทีนี้ เราแตะให้เขารู้หลัก พอเขารู้หลักแล้วเนี่ยเขาก็จะ ไปของเขา อันนี้ธรรมดาครับตามธรรมชาติของมันทีนี้พอมันขึ้นไปตรงนี้มันก็จะ เชื่อมกับทางด้านโน้นแล้วเถาเนี่ยมันจะห้อยลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยเวลาเขาเก็บแบบนี้อันนี้ในอนาคตจะเป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นแนวแปลงของพวกถั่วพลู ซึ่งถั่วพลูเนี่ยนะครับหรือฟักทองพวกนี้นะเขาจะไม่เอนในลักษณะนี้ เขาจะเลื้อยแล้วก็เขาจะออกฝักข้างบนอันนี้เขาใช้ขื่อไม้ไผ่ เป็นไม้แบบซี่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็วางเป็นเส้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 นขึ้นไปตรงนี้ไม่มีปัญหาครับสามารถ ไปได้นะฮะเนี่ยแหละครับคือ เป็นเทคโนโลยีชาวบ้านนะครับเป็นนวัตกรรมที่ทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าก็มีการพัฒนาตามยุคสมัยที่เปลี่ยนไป นะครับแล้วก็ต่อไปก็เนี่ยเขาก็จะทำเป็นลักษณะนี้ครับอันนี้ก็เก็บได้นะครับโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเนี่ยคือเป็นวิธีการทำ นะครับง่ายแต่ว่า ไม่ยากครับแต่ก็ว่าไม่ยากครับแต่ก็ว่าไม่ยากจนเกินไปนะพอทำได้แต่ต้องใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสมนิดนึงนะครับโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตไปทำธุระต่อนะครับโอเคบีลักกี้โชคดีสวัสดีครับ